สวัสดีจ้ายายเดือนคนเก่าคนเดิมเพิ่มเติมคือความคิดฮอดคิดถึง มาจ้าวันนี้คุณยายเดือนสิพาไปอั่นชมสวนผักคุณตานะจ้าเนาะ ไปจ้าไปกันเลยจ้า ก็สิไปชมสวนผักคุณตา คุณยายก็สิให้ชมดอกไม้สวยๆของคุณยายก่อนนะจ้าเนาะ มาจ้า จ้าดอกไม้มื้อนี้อากาศดีดีจ้าอากาศดี ดอกไม้ก็สวยสวย มื้อนี้อากาศครึมๆนะจ้ะครึมฟ้าครึมฝนจ้ะฝนตกจ้ะ ดอกไม้คุณยายจ้ะ ชมดอกไม้สวยๆกันนะจ้ะ นี่จ้ะ กระถางต้นหอมเพิ่นสิแฝนไว้นะจ้ะ อันนี้เพิ่นก็สิปลูกไม้นะจ้ะอันนี้เพิ่นถอนออกไปเบิดแล้วจ้ะอันนี้เพิ่นเริ่มลงมือปลูกไม้นะจ้ะเนาะ จ้ะ เพิ่นก็สิแฝนไว้นะจ้ะเนาะนี่จ้ะ นี่ก็สิเป็นต้นดอกแค่เนาะจ้ะกำลังงามมากเลยจ้ะโอ้ยดูสิ ยอดกำลังอ่อนๆอวบเป็นตะกินอยู่จ้ะเบิ่งที่จ้ะ งามงามได้เพิ่นปลูกใส่กระถางซื่อๆจ้ะ เพิ่งกำลังสิเป็นอันดอกกำลังสิใกล้สิได้กินแล้วจ้ะ นี่ก็สิเป็นสะระแหน่เนาะจ้ะเนาะสะระแหน่เพิ่นก็ปลูกใส่กระถางไว้เนาะจ้ะ อันนี้ก็สิเป็นกับพริกกะเลียงเนาะจ้ะเนาะงามงามดูสิจ้ะกำลังสิเป็นหน่วย นี่จ้ะ ดูนะ มีอยู่สองต้นเนาะจ้ะ ต้นใหญ่ใหญ่จ้ะ เพิ่นปลูกใส่กระถางแล้วเพิ่นกะ เพิ่นหาไม้ เพิ่นหาไม้อัน ล้อมไว้เนาะจ้ะเพิ่นย่านอันต้นพริกเพิ่นล้มเนาะจ้ะเนาะ อันนี้มีปลูกไม้นะจ้ะ อันนี้ก็สิมีต้นมะเขือ มะเขือโอ้หลายต้นอยู่ หาหกต้นพุ่นนะจ้ะ อันนี้ก็สิเป็นต้นสโหนจ้ะนี่จ้ะ ดอกสโหน ดอกสโหนนี่เกิดเองนะจ้ะ สิได้ทอดใส่ไข่อยู่นะจ้ะเนาะ นี่แหละจ้า ต้นหอมของเพิ่นเพิ่นกระปลูกใส่กระถางแล้วก็แฝนไว้นะจ้ะ นี่จ้ะ อันนี้ต้นหอมนี่เพิ่นเพิ่นสิอันถอนออกไปเบิดแล้วจ้ะเพิ่นสิเริ่มปลูกไม้จ้ะเพิ่นขยายไม้จ้ะนี่จ้ะ เพิ่นขยายออกไม้นะจ้ะเนาะเพิ่นถอนออกให้แบ่งเพื่อนบ้านไปเบิดแล้วจ้ะ นี่จ้ะอันนี้เพิ่นเริ่มอันเริ่มลงมือปลูกไม้นะจ้ะเนาะนี่จ้ะ ส่วนมากเพิ่นสิปลูกหอมนะจ้ะ โอ้เสียงรถ นี่จ้ะ เพิ่นเริ่มลงมือปลูกใหม่เนาะจ้ะเนาะ เพิ่นแบ่งให้เพื่อนบ้านไปปลูกจ้ะ เหลืออยู่ก่อนนี่จ้ะเพิ่นว่าได้แบ่งออก ต้นย่อก็มีเนาะจ้ะนี่จ้ะงามงามกำลังสิเป็นลูกจ้ะ นี่จ้ะ นี่ก็สิเป็นใบยานางเนาะจ้ะเนาะ ใบยานาง เวลาคุณยายแกงหน่อไม้แกงเห็ดคุณยายจะสิมาเด็ดเอาเนาะจ้ะ นี่จ้าใบยานางงามงามจ้ะ พุ่นอ่ะเพิ่นเฮ็ดข้างให้อย่างดีพุ่นอ่ะ ต้นหอมของเพิ่นเนาะจ้ะ เพิ่นปลูกใส่กระถางเนาะจ้ะมันก็สิตั้งไว้นี่ ตั้งไว้รั้วหน้าบ้านเพิ่นเนาะจ้ะ เมืองดอกทองอุไรที่จ้ะงามงามจ้ะอ่อนซ้อนเนาะ งามคัก ตัว
ตัดออกไปถิ่มไปล่อห่วงมันหลายมันงามโพด
เออ เดินเลาะหมู่บ้านมาพอนยาสมุนไพรว่าซั่นเฉาเหวยว่าซั่นจ้ะพูดน่ะ มีหอดใบเชื้อผู้
เจ้าอยากเจ้าก็เก็บมาโลดจะบอกจะพูด
ใบเชื้อผู้อัน บ้าน ใบเชื้อผู้บ่
เออ
โอ้ยกะสิเก็บเอาเดี๋ยวนี้ล่ะจ้ะ
เก็บมาโลดอ่ะ
อืมขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆ
เก็บเอาโลดเด้อจะ
อันนี้พังพ้วยอันนี้ อันนี้ก็งาม
เอาคุย
น้อยกัน อ่อนซ่อนคักดอกไม้ก็งามงาม อันนี้ดอกไม้เพื่อนบ้านจ้ะงามคัก โอ้ยอ่อนซ่อน
เจ้าผมไปเบิ่งหน้าบ้านเขาก่อน